ฮัลโหล มีของใหม่มาอวด ลำโพง Marshall รุ่น Stock well สอง จ้า เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ จาก King Power เด้อ แกะกล่องของใหม่ ชิป เขาแพ็คมาอย่างดี อันนี้คือแกะไปแล้วรอบนึง นี่หน้าตาก็ประมาณนี้เอาไปใส่ไข่ก็ได้เนี่ย นี่คือคู่มือ มีคู่มือมาให้พร้อม แถมแถมแถม รุ่นนี้ไม่ต้องชาร์จไฟตลอดเวลา เป็นบลูทูธ เล็กกระทัดรัดสวยงามน่ารัก ชิป นี่คือด้านหลัง ชิป นี่คือด้านหน้า สวยงาม เขาก็จะมี อันนี้คือหูหิ้ว หูหิ้ว หูหิ้ว ชิป หูหิ้วสาย สวยงาม นี่เขาใส่อย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้บ่มีไขควง ตึงตึงตึง เขามีอีหยังอีก อันนี้คือสายชาร์จจ้า หน้าตาประมาณนี้ ไม่ต้องแกะเนาะ อุ้ยยังมีอีก แถมลูกอมด้วย เอ้าบ่แมน เบิดแล้ว มีซ้ำนี้ อันนี้ยังไม่แกะเด้อ นี่มันจะมีปุ่มอยู่สามอัน อืม อันนี้คือวอลลุ่ม ตอนนี้ที่เปิดออกมาคือมันปิดอยู่ เปิด ชึบ พอเปิดปุ๊บ แบตมันก็สิโชว์ เห็นปะ แบตมันก็สิโชว์อยู่ ประมาณแปด หก หกถึงแปดขีดนี่แหละ นี่ สามารถเชื่อมต่อได้เลย ตรึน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  ทดสอบเพลงได้ดี เสียงมันออกสองฟังเลยเด้อ ตึงตึงตึง เอาเพลงอย่างดีเนาะ เสียงมันที่มีถึงระดับสิบ อันนี้คือเริ่มเปิดแล้วนะครับ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำไมมันเมา ทำไมมันเมา โดนไปสองสามที สามทีสี่ทีสามทีสี่ที โคตรดีรู้เรื่องไง โคตรดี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  ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ถูกใจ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  ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลมลาย เดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนเดี๋ยวรอกันตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติและทำใจต้องนั่งนิ่งๆ
โอเค ให้ฟังแค่นี้แหละ เสียงไพเราะสนอหูนุ่มนวล สนใจสอบถามได้เลย แต่ว่าตอนนี้ของเบิดแล้วจ้า ไปเร็ว บ๊ายบาย